นิกกี้โพสภาพอย่างหล่อแคปชั่นเพลงฮิตบักสมองน้อยจนมาเห็นกับตาจนพาใจมาเจ็บฉีกบ่มีหมองเย็บหัวใจที่ให้เจ้า นายน้อยกับมุมวิวบรรยากาศชิลๆและเคอรี่ที่อร่อยที่สุด ซ้อนินนิ้นเด็กปั้นพี่มาดสวยน่ารักสดใส
สวยเกินแดงกู
มีถ่ายโปสเตอร์ชุดบัลเล่จ้า
นี่
รันสวยมากวันนี้ทำอะไร ปิดท้ายด้วยคลิปนินนินโชว์สเต็ปเอวพริ้วตาชมาก